ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่ครับผมเป็นน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันกับ Figment ที่เราเคยเล่นกันไปครับผมภาพจะอยู่บนซ้ายมือเลย แต่เป็นเกม Back to Bed หรือกลับไปที่เตียง กลับไปทำไม เรามีโหมด Dream Selection เป็น Rooftop Trouble กับ Harbor Hazard ใช่ไหมครับรู้สึกว่าจะมี โอ้ มีแบบ Nightmare ด้วย เราเป็นธรรมดาแหละไป ไปเลยครับอันแรก โอ้ ฉันคนนี้ทำไมต้องขาวได้ขนาดนี้นะ อ้าวนอนละเมอ Down the window Diego อ้าว out the window นี่หว่าเออออกจากหน้าต่างไป Onward to the dream โอ้ ไปในความฝันครับผม เหมือนนอนละเมอนี่เอง กำลังง่วงหลับตาปุ๊บ แอปเปิลตกแล้วไปอยู่ในโลกแห่งความฝันซะแล้ว ฟรึบไหนดูซิ
Get Bob safely to bed.
Get Bob safely to bed อ๋อ พาบ๊อบไปที่เตียงครับผม บ๊อบอยู่ไหน
Point and hold mouse to move.
โอเค คลิกเมาส์เพื่อ move โอเค ได้เลย นี่ อันนี้บ๊อบอันเนี้ย
Right click to pick stuff up.
อันนี้คลิกขวา เพื่อยก
Right click to place object.
อ๋อ เดี๋ยวนะถ้าเช่นผมมาอย่างนี้แล้วกดวาง เฮ้ย อ๋อ มันได้สองแบบ คือเราจะคลิกขวาหรือ space ก็ได้
Bob turns clockwise.
อ๋อ ถ้าโดนเจ้านี้จะวางจะมาหมุนนั่นเหรอ ได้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  เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง อ้าว อ๋อ เราต้องเอามาขวาง เฮ้ย บ๊อบ ผมขอโทษ นี่ เอาแอปเปิลมาขวางไว้ เออ แล้วบ๊อบก็จะเดินมาที่ bed นี่ไง อ๋อ นี่บ๊อบ อ้าว ข้างหน้านี่บ๊อบ แล้วเราเป็นตัวอะไรเนี่ย นี่เราเป็นตัวอะไรไม่รู้อะ <laughs> ไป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 บ๊อบไป บ๊อบช่วยเราได้ไหมบ๊อบช่วยเราไม่ได้ครับผม อ๋อไอ้บ๊อบมันถือแอปเปิลไว้ มันเลยฝันถึงแอปเปิล ไปครับ ฝันเริ่มต้นแล้ว Dream on โอ้ยหลับสบายจังเลย อ้าวอ๋อต้องคลิกเหรอ <laughs> เอาอีกแล้วครับบ๊อบ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราเอางี้ได้ไหมเออ
Sleepwalkers turn clockwise.
โอเค Return clockwise เหรอโอเค โอเค เดี๋ยวนะ บ๊อบจะต้อง เดินตรงนี้ อ่ะ วางตรงนี้ปุ๊บ แล้วบ๊อบจะเดินวนทางนี้ แล้วมาเข้านี่ แล้วบ๊อบก็จะเดินเข้านาฬิกา โอ้ย เกมชิลครับ เกมชิล นี่เราสามารถเร่งได้ไหม เออ นี่ไง เร่งได้ เร่งได้ เร่งได้
Beds are good.
ฝันดี เรียบร้อยครับผม สองด่านชิวๆ ไอ้เกมนี้น่าจะเป็นเกมเร็ว เกมเร็ว นี่แหละ จิตวิญญาณของบ๊อบ เดี๋ยว บ๊อบกำลังจะเริ่มออกเดินไหมเนี่ย บ๊อบ บ๊อบ อย่าเพิ่งเดิน บ๊อบ บ๊อบเว้ย บ๊อบจริงๆ บ๊อบ นี่ปึ๊บเอ้ยไม่ใช่เอาวางลงตรงนี้ก่อน โอเคครับผมแล้วก็บ๊อบ
Y Bob up.
อ่าจุดที่สอง โอเค แล้วก็นี่เอาบ๊อบนั่นแล้วแล้วบ๊อบเดินมาตรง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  เฮ้ย แล้วทำไงอ่ะอ๋อเดินผ่านนี้ได้
Point and hold. Do fast forward.
อ้าวมันเพิ่งมาสอนว่าเราสามารถกดตรงนี้เพื่อเดินเร็วได้ซึ่งเรากดไปแล้ว ทำไมมีแอปเปิลสองลูกวะ ลูกนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเรามาวางใกล้ๆกันก่อนแล้วกันนะบ๊อบมา ไปที่เหลือไปเลยบ๊อบไปเลย อ่าได้ความสำเร็จ เฮ้ยเข้าใจพื้นฐาน หลับดีกว่าเหมือนเดิมไอ้บ๊อบใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยต้องเซ็นเซอร์บ็อกเซอร์ไหมเนี่ย เกมไวเกมไวบ๊อบบ๊อบ บ๊อบยังเดินง่วงๆเหมือนเดิมเรารีบไปเดินสำรวจ map ก่อนเร็วเดี๋ยวบ๊อบเดินมาบ๊อบชนนี้ชนนี้ชนนี้อ้าวแล้วชนนี้เหมือนเดิมอ้าวเฮ้ยบ๊อบจะเดินวน
The stairs are not what they seem.
อ่า โอ้ยเป็นภาพภาพแนวภาพของใครนะผมไม่แน่ใจเจ้าของศิลปะ เดี๋ยวเราสามารถเดินขึ้นตามบันไดอย่างนี้ได้โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำให้บ๊อบมันเดินมา บ๊อบจะหมุนตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นเราต้องให้บ๊อบอยู่ตรงนี้ครับวางแอปเปิลตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วางตรงนี้ตรงนี้อ่าโอเค ให้บ๊อบมันชนนี้บ๊อบมันชนแล้วเห็นไหมแล้วบ๊อบไปแล้วบ๊อบกำลังง่วงๆเลยเราก็วางตรงนี้แล้วเร่งไปเลยเกมชิลครับเกมชิล เรียบร้อยฝันดีนะบ๊อบ โอ้ หลับสบายอีกแล้วไป เออเกมนี้เป็นเกมเล็กๆที่ชิวๆเนาะ <laughs> ผมเห็นลดราคาอยู่ก็เลยไปเอามาโอเคบ๊อบยังหลับอยู่บ๊อบละเมอมาอีกแล้วบ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ โอเคครับผมบ๊อบจะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อย งั้นเราจะต้องทำให้บ๊อบมันเข้าครับผมเข้าบ้านเข้าไป นี่ ปึ๊บไปปึ๊บใช่ไหมแล้วเราก็เอาแอปเปิลมาวางดักตรงนี้ครับนี่ ปึ๊บเร่งไปเลยเรียบร้อยด่านที่สี่แล้วปะเนี่ย โอ้เกมไวเกมไวสี่ด่านอย่างชิวๆลุยต่อครับบ๊อบ อ่าบ๊อบลงมาตรงนี้ปุ๊บบ๊อบจะหมุนขวาเสมอหมุนขวาขวาเอาตรงนี้ต้องเอาแอปเปิลมากันละอ่า
The apple is a hat.
แต่ Apple Hat ทำอะไรได้ Apple Hat ทำอะไรได้อะ โอเคบ๊อบเดินตรงมาละ ต่อไปก็คืออ้าวบ๊อบจะต้องชนตรงนี้เหรอชนนี้ก่อน เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้วผมคงเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บ๊อบเลี้ยวนี่ก่อนอ่า โอเคแล้วบ๊อบก็ต้องอยู่นี้เลี้ยวไป แล้วเราก็ต้องเอาแอปเปิลตามรัวๆครับผม ตรงนี้ให้บ๊อบเลี้ยวเรียบร้อยครับผม หมวกทำอะไรได้อะอยากรู้เนี่ยหมวกทำอะไรได้ หมวกทำอะไรไม่ได้ครับผม เข้าไปแล้วหลับสบายนะบ๊อบ ง่วง จัดต่อครับผม บ๊อบ
Get Bob safely to bed.
เอ๊ะอันนี้คืออะไรกระจกอะไรอ๋อกระจกจะโผล่มาข้างหลังโอเค งั้นบ๊อบเข้ากระจกไปก่อนเลยบ๊อบ บ๊อบนายต้องเข้ากระจกหรือเปล่าเอ้ย ลืมไปมันจะต้องอ่ามันต้องวนวนขวา วนตามเข็มนาฬิกาปะ ไปเข้าไปละโอเคบ๊อบเข้าไปแล้ว แล้วเราก็รีบมาตรงนี้ให้ทันชึบเรียบร้อยบ๊อบ โอ้ชิลครับผม นอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว โอ้นี่ผมเกมไวมากเลยเนี่ยผ่านไปกี่ด่านแล้วเนี่ย เยอะมากเลย มีแอปเปิลอยู่สี่ลูกเราต้องการให้บ๊อบขึ้นไปข้างบนนู้น เดี๋ยวไม่ใช่ลูกนี้เอาลูกนี้เอาก่อนครับผม ให้บ๊อบมันเดินตรงขึ้นมา แล้วมาชนตัวนี้ใช่ไหม ได้ไหมเดี๋ยว ไม่ได้ครับผมต้องอยู่นี้อ่า แล้วก็ให้บ๊อบมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วสุดท้ายบ๊อบจะต้องมาชนกับแอปเปิลลูกนี้แล้วขึ้นไปที่เตียงครับผม ไง เรียบร้อยเข้าเตียงไปนอนเรียบร้อยบ๊อบ ฝันดีนะ โอ้ ไปต่อ อืม always in a hurry อยู่ในความรีบร้อนตลอดเวลา มีลูกกระตามองมาด้วย มีตัวเนี้ยตัวอะไรไม่รู้ ช่วยบ๊อบไว้ตลอดเวลา เนี่ย Catching stars from the world จับบันไดเหรอ อ๋อจ้องนี่หว่าไม่ใช่แปลว่าบันไดลืมไป stare แปลว่าจ้อง อ๋อ เรื่องนี้ตลอดเวลาโดนจับตามองอยู่เว้ยนั่นไงลูกตา ลูกตาจับตามองอยู่ยังไงเนี่ยยังไงยังไงยังไง เดี๋ยวนี่ก่อน บ๊อบเองเดินวนไปก่อนได้ไหมอ๋อนี่ถอยเลยอ่า ชนสองรอบก็คือหมุนสองรอบอย่างนี้โอเค ปึ๊บบ๊อบหมุนขวาอยู่แล้ว อ้าว เราต้องเราต้องเราต้องลงก่อนลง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 แล้วบ๊อบมันจะหมุนขวาแล้วเราวางตรงนี้บ๊อบจะหมุนกลับมาทางเดิมแล้วบ๊อบก็จะเดินตรงๆเข้าสู่ตรงนี้เลยครับผม โอเคเร่งเลยปึ๊บ โอเคครับบ๊อบ ฝันดีนะบ๊อบ
Bob goes to bed.
โอ้ บ๊อบฝันดีไปกี่รอบแล้วเนี่ย Back to bed <laughs> อ้าวบ๊อบ อ้าว อ๋อ เดินมาชนกระจกแล้วกระจกไปออกไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่มัน โอ้ยภาพแบบ แย่แล้วผมผมโดนภาพหลอกแล้วผมจะเข้าไงเนี่ย ผมต้องเข้าตามบ๊อบนี่หว่า แย่แล้วไปก่อนบ๊อบละ โอเคบ๊อบเดินลงมาแล้ว แล้วแล้วผมต้องไปเอาแอปเปิลไม่ทันสิเนี่ย ไม่ทันสิเนี่ยบ๊อบบ๊อบไม่เอาบ๊อบบ๊อบบ๊อบไม่ทันบ๊อบบ๊อบลาก่อนบ๊อบ บ๊อบผมขอโทษผมมาไม่ทัน เดี๋ยวบ๊อบกำลังมาอีกรอบครับผม เดี๋ยวนะงั้นเราจะไปทางไหนได้อีกอ่ะอ๋อนี่ปะ นี่นี่เราเข้าประตูนี้ออกประตูนี้นี่ไงเอาแอปเปิลลูกนี้ เดินกลับมา แล้วก็เอามาวางขวางบ๊อบไว้ ไม่ขวางบ๊อบไว้ขวางบ๊อบไม่ทันอีกแล้วบ๊อบตายสองรอบแล้วผม บ๊อบผมขอโทษผมจะไปเร่งเอาบ๊อบมา บ๊อบกำลังเดินมาบ๊อบกำลังเดินมา ไป อ้าว โอเคบ๊อบเดินกลับมาแล้วครับผม กลับมาแล้วกลับมาที่เตียงแล้วบ๊อบ โอเคบ๊อบกลับมาที่เตียงแล้วครับผม ไปฝันดีนะบ๊อบ อาจจะมีคำถามว่าวันนี้ผมพูดคำว่าบ๊อบมาแล้วกี่คำ <laughs> เยอะน่าดูละทีเนี้ย เกมนี้มีกี่ด่านเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ ผมจะเกมไวมากๆเพราะว่านี่ไปเร็วๆเลย
Beware of the clock.
เฮ้ย อ๋อต้องระวังด้วยครับ เดี๋ยวนะถ้าผมเอาเอาตัวนี้ขวางได้ไหม นี่ไง อ่านาฬิกาเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเราสามารถกำจัดนาฬิกาปลุกไปได้แล้ว แล้วบ๊อบก็จะสามารถหลับได้อย่างปลอดภัยอ๋อเดี๋ยวนะมันมาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวต้องอยู่ตรงนี้นี่เพื่อให้บ๊อบมันเดินตรงไปฝั่งนู้นครับผม อ่า แล้วก็ มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมโอเคเร่ง หลับฝันดีบ๊อบ หลับฝันดี
Don't wake Bob up.
อย่าอย่าปลุกบ๊อบครับผมห้ามปลุกบ๊อบเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ๊อบต้องหลับอยู่เสมอ เดี๋ยวนะวางตรงนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วบ๊อบจะเดินกลับมา แล้วบ๊อบก็จะมาชนตรงนี้แล้วจะเลี้ยวขวาไป ยังไง แล้วบ๊อบก็ต้องมาเดี๋ยวนะมันต้องชนแล้วเดินกลับแล้วก็ชนตรงนี้เพื่อเลี้ยวขวา ใช่ โอเค อ้าวถึงเตียงแล้วบ๊อบ ฝันดี โอ้ เฮ้ย เราล่วงมาข้างล่าง แย่แล้ว มีนาฬิกาปลุกอยู่ตรงนั้น แล้วเราจะลงไปยังไง เฮ้ย อ๋อ เราโผล่มาตรงนี้ได้ แล้วเราค่อยเดินลงมาตรงนี้ อ่า เฮ้ย ร่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงอะ ทำไง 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 ทำไงทำไง
Avoid the clock.
ทำไง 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 เออ ปล่อยอย่างนี้ไป โอเค เท่านี้มันก็ล่วงไปข้างล่างแล้ว แล้วบ๊อบต้องเข้าประตูไหนวะเนี่ย เออ บ๊อบ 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 อ่ะ โอเค บ๊อบเข้าประตูนั้นไปแล้ว แล้วห้องนอนอยู่ไหนอะ ห้องนอนอยู่บนนู้น เพราะฉะนั้นบ๊อบก็จะต้อง โอเค ให้บ๊อบเลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปสร้างทางตันให้บ๊อบ ให้บ๊อบไปต่อไม่ได้ มันก็จะเดินกลับมาทางเดิมอีกแล้ว ไม่นะ เนี่ยมันต้องให้บ๊อบขึ้นไปตรงนู้นให้ได้ครับผม งงๆอยู่เดี๋ยว อ๋อ บ๊อบต้องเลี้ยวขวาตรงนี้เข้าใจละ โอเค เราก็ปล่อยไปอย่างนี้ครับ แล้วรอบ๊อบเลี้ยวขวาขึ้นไป นี่ บ๊อบเลี้ยวขวาขึ้นไปปุ๊บ บ๊อบก็จะขึ้นไปทางนู้นแล้ว โอเค ผมระวังแอปเปิลตรงนี้แล้วกัน ไปผมดูจุดจบของด่านนี้กัน ฟึบ โอ้ ยังมีอีกเหรอเนี่ย กี่ด่านวะเนี่ย เยอะสุดไปเลย ยอมรับเลย เยอะสุดๆไปเลยครับผม แย่แล้วต้องรีบไปช่วยบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบกำลังจะตาย บ๊อบกำลังจะตายในด่านนี้ แล้วผมจะวางแอปเปิลไม่ได้ด้วย โอ้ยตายแล้วบ๊อบล่วงไปแล้วบ๊อบ บ๊อบผมขอโทษ ต้องปิดทางบ๊อบครับผม มันบ๊อบฝันร้ายอ่ะ เอาเฮ้ยวางก่อน ไม่บ๊อบผมช่วยบ๊อบไม่ทันอีกแล้วบ๊อบผมขอโทษ เราต้องวางตรงนี้ครับผม แล้วผมจะเร่งเวลาให้บ๊อบมันเดินถอยหลังไปแล้ว อ้าวโอเคบ๊อบมันกลับหลังไปแล้ว แล้วเราก็ต้องทำให้บ๊อบมันเลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม โอเคเมื่อบ๊อบเลี้ยวขวาไปเรารีบไปครับผม ไปตรงไหนวะเนี่ย แย่ละ บ๊อบมันอยู่ไหนอะ เฮ้ย เอาแอปเปิลลงเหรอ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวดีแล้วเราจะเอาอีกอันไงอะ มาไงอะ อ่ะไปก่อนให้บ๊อบไปอีกรอบก่อน ผมว่าต้องวางแอปเปิลแหละ น่าจะใช่แหละแอปเปิลแหละ นี่ไง พอวางแอปเปิลปุ๊บบ๊อบก็ไปได้แหละ แล้วบ๊อบก็เข้าไปที่เตียง
Nach
อ่าแอปเปิลสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย ฮู้ มาด่านต่อไปแล้วเนี่ยมา เราจะต้องไม่ให้นาฬิกาไปเจอบ๊อบ
The clock turns Bob ways.
อ่าบ๊อบไว้เลย เดี๋ยว มันเป็นทิศไหนเอาบ๊อบไว้เนี่ย ฟึบฟึบเรียบร้อยนาฬิกาล่วงไปแล้วครับ ต่อไปก็ไปหาบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบจะต้องไปทางไหนวะบ๊อบ เดี๋ยว ไม่ ตรงนี้ ตรงนี้ก่อน อ๋อ เข้าตรงนั้นเหรอครับ โอเค ให้บ๊อบเดินกลับหลังไปก่อนครับ เฮ้ย ไม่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 บ๊อบบ๊อบบ๊อบไม่ไม่บ๊อบไม่ไม่บ๊อบไม่ ไม่ เราจะช่วยบ๊อบยังไงดี ช่วยไม่ทันแล้วครับผม ล่วงไปเรียบร้อยเลยบ๊อบ โอ้ แล้วบ๊อบมันเข้าไปทางนู้นแล้ว โอเค หาทางแป๊บ ยังไงวะ ตรงนี้มีแอปเปิลอยู่อันหนึ่ง ให้บ๊อบมาเดินมานี่ก่อน แล้วเราก็ลงไปเอาแอปเปิลลูกนู้น โอ้ย บางทีก็เป็นเกมที่ดูปวดหัวดีนะ นี่ไง แล้วบ๊อบมันก็จะไม่เลี้ยวถ้าเรากั้นไว้อย่างนี้ นี่ไง แล้วบ๊อบก็เดินตรงครับผม แต่ว่าบ๊อบจะตรงอย่างเดียวไม่ได้ครับผม บ๊อบจะต้องห้ามเลี้ยว ได้ของแล้วบ๊อบ วิ่งไปเก็บที่ทันไหมเนี่ย ไม่ทันอ่ะ โอ้ยผมพลาดอีกแล้ว เอาใหม่ครับผม ใช่ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้แล้วบ๊อบมันก็เลี้ยวมานี่เลยนี่นะ เสร็จปุ๊บ นี่บ๊อบมันจะเลี้ยวขวาดิ ไหนดูซิ แล้วเราจะบังคับบ๊อบเลี้ยวไปยังไงได้บ้าง เลี้ยวอย่างนี้ อ่ะ นี่ไงครับผม บ๊อบเลี้ยวมาแล้ว เราก็บังคับเลี้ยวมาทางนี้ แล้วบ๊อบก็จะสามารถเข้าได้เลย นี่ไง โอเค
Are your friend,
ฮู้
indeed.
ปลดล็อกความสำเร็จ deeper into the dream ครับผม เอื้อ เรียบร้อย เราสามารถ ผ่านได้ตรงนี้ running from the time หลบหนีจากเวลาปลุก นาฬิกาปลุกไม่ตื่นหรอก ผ่านด่านแรกครับผม เอ๊ะ ผ่านมาเจออะไร อ๋อ deeper down อ้าว หรือจะไปลึกกว่านี้ โอ้โห คือเราสามารถหลับลึกได้มากกว่านี้ครับ เป็นหลับชั้นที่สองเหมือนหนังเสด็จพ่อโนแลนนี่เอง
Good morning,
อ้าว บ๊อบตื่นแล้วเหรอ
Bob.
บ๊อบ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราจะขอจบ เอ่อ เจ้าบ๊อบขี้เต่า
The floor is not always your friend.
ไว้ตรงนี้ ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า เราจะปล่อยบ๊อบล่วงไปแล้วอ่ะ ก็ไว้กลับมาเจอกันกับ Back to the bed กลับเข้าเตียง ส่งบ๊อบกลับไปนอนที่เตียงครับผม อี พี หน้า เราจะพามาลุยกันที่ Deeper ครับ Deeper ความฝันที่ลึกมากกว่าเดิม ฝันลึก ฝันชั้นสอง ชั้นสาม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันได้นะ